ทีมสุขภาพนี้ก็ทีมมิตรภาพ มิตรภาพมาก่อนชัยชนะใช่ป่ะทีมสุขภาพเนี่ย ได้ไหมเขาไม่เอาไป เขาติดเขาไม่เอา นายเว้ยนายไว้ใส่เอ้ย
เฮ้ยคนยิงประตูบอลอะไรครับ คนยิงประตูบอลอะไรครับ
ปีที่หนึ่ง ยังไม่ถึงนาทีเลย
พี่คนยิงประตูบอลอะไรครับ15ครับ15เบอร์15นนท์
มันเห็นเลยมันมองไม่ชัดมันขาว
เฮ้ยกรรมการที่สี่ใส่แว่นโอ้โหตายกรรมการที่สี่ใส่แว่นน่ะ โอ้ยน่าถ่ายรูปมากเลยแบบ แต่เราพูดไม่ได้หรอกฟีฟ่า แม่งไม่ได้ด่าแม่งเอาส้นรอดด่า เอาไว้ รอดด่า เฮ้ยจะเลทันหรือเปล่าจะเล
ชื่อเลย
เฮ้ยวุฒเล่นได้เลยเฮ้ยวุฒ
บอลอาวุโส
เล่นเลยพี่ นะมันต้องได้ไหมสองสามลูกสามลูก
ไม่เราไปเจอออมนี่ก่อน เราเจอทีมสุวรรณภูมิ
ลูกปี นะต้องได้แล้วนะไม่ใช่ว่าได้ แล้วคุณเล่นหน้า จะเละจะเละจะเละใจเย็นจะเละ จะเละคือหลังก่อนจะเละบอลน้ำ
อย่าไปสอน
ไม่ได้อะ เอาระดับทีมชาติของทีมชาติด้วยกัน
ไม่ได้
โอเคโอเค
ไปพี่เดี๋ยว ไป โอ้โห มาพี่มานี่เดี๋ยว โทษไม่รีบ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 นะ
ผมยกไปแล้วพี่แรงกับผมไม่ได้มีเด็กแล้วผมยอม
เมื่อวานนี้ไม่เลยเมื่อวานถามว่าป้า เดี๋ยวน้อง
เจอชนะ ยกเลยยกเลยยกเลย เราต้องยอมเขาช่วยไปหวานอาหารปลาสลิดปลาโขอะไร
โอ้โห
ได้ไหมพี่แหลกได้ไหมพี่ ปลาเต็มทีมเลย
นี่ก่อนนะ
จะไม่เจอคนได้ ใช่ครับ
ไปไม่ต้องเข้ามา ซ้ายเลยพี่ จังหวะนี้จังหวะไม่เอา
ให้พยาย
เดิน
พี่ต้องไปเอารองเท้าคู่นั้นน่ะ ได้เพราะคู่นั้นแอคสวยมาก นั่นน่ะ ใหญ่
กลัวอย่างเดียวกลัวเขาไม่อยู่ในสนามต่อ
เอา
จระเข้ตัวที่มันรอดมาจากที่โกที่งอมา
เบอร์9พี่เบอร์อะไรครับพี่หันหลัง
เบอร์23ครับ
พี่เบอร์23เข้า เข้า23ออกครับ
ไปไหนอ่ะ
ตกใจแล้วพี่พี่นี่ผมเห็น
ไอตัวเห็นป่ะน้อง
ละครเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยวนะ
พี่สะบัดตรงไหนพี่ พี่สะบัดตรง เอาเป็นตัวเลยยาม แบทแบท แบท ไปต่อเลยออกหลังเลยออกหลังเลยออกหลังไปเลย
เวลาบ้างไม่ได้
เป็นตัวอยู่เป็นตัวอยู่วะ
เข้า เสียเปรียบเลย ไม่มันถ้ามันเป็นตัวหลักหรือตัวที่มันยึดตัวหน้า
ช้างหลังตามนะพี่ช้าง
จะลอยออกเดียว ลอยออก
เขาไม่มีหมู อยู่ออสไตล์ป่ะเขามีบอกว่าได้ยิงตลอดใช่ไหมเขามีที่เขาได้ยิงตลอด ไม่มีที่เขาเล่นได้หนึ่ง ไปบอกเขาด้วยนะ
เปลี่ยนกี่คนครับ
อะไรเว้ยผมเว้ยเบอร์20ไม่พอใจเว้ย
มาหน่อยเดินมาหน่อย
แป๊บนึง
เฮ้ยเปลี่ยนได้ไงวะ เฮ้ยเปลี่ยนได้ไงออกได้ไงวะ
พี่วัดพี่วัดพี่วัด
สองนะ
ไม่เป็นไร
20
กลางนี่ สวยมาก
หายใจเบาๆหน่อยบ้าง
โอ้ซ้ายโอ้
ตำแหน่งได้ก็จะเปลี่ยนเข้าเลย
ปุ้มหลังเข้าปุ้มปุ้ม ไอ้ทีปุ้ม
พี่
พี่มาเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนทีเดียวกันมานี่เลยพี่มานี่เลยนี่เลยเดี๋ยวมาสะบัดทีเดียวเลยพี่ลงหมดเลยป่ะมา นี่มานี่มาพี่เปลี่ยนเบอร์อะไร
49ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง49
55
49ออกนะครับเดี๋ยวพี่ไม่ ยังมีเบอร์เปลี่ยนเบอร์อะไร
เดี๋ยวก่อน
แป๊บนึง
55
ไปเลยไปเลยหมัดไปเลย49ออกแล้วคนหนึ่ง49ออกแล้ว
ไปเลย
แน่นอนมากเลย
โอ้
ไม่จะเลยไม่น่าเปลี่ยน เลยต้องเป็น
อ๋อเตะกี่ครั้งแล้ว
เตะครั้งเดียวครับ แพ้
เปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
ครับพี่
อ๋อตายใช่ไหม
พี่ต๋อม
เปลี่ยนเบอร์อะไร
พี่หนุ่ม
แป๊บนึงพี่อยู่ไหน มันไกล ถ้าเข้าใจมุมตำแหน่ง ต้องสะบัดเลยพี่ พี่เปลี่ยนเบอร์อะไร
เดี๋ยวนี่ก่อน
สะบัดลงไปพร้อมกันเลยไปแจ้งก่อนดิ เสื้อครับเสื้อใครเสื้อพี่อ่ะเฮ้ยไม่ใช่วะ พี่ อันนี้ใช่ไหมครับพี่น้องใช่ครับใช่ครับ พี่เปลี่ยนเบอร์อะไรพี่ ยังไม่รู้เหรอ ยามเป็นตัวอะไรยาม เบอร์20เบอร์20 20สีเหลือง20 20น้อยพี่นุ๊ก ด้านหนึ่ง
บอยพี่บอย บอย ไม่ต้องพี่บอย
พี่เปลี่ยนไหมยังไม่เปลี่ยนเลยไหมพี่
บอยพี่ต้อง
นี่ครับ
แต่ไปแต่ไปแต่ไป แต่ไป
พี่ต๋อมเล่นหน่อยกิน
บอลด้วย บอลด้วย
มาไม่ได้กลับ
เดียวตัวเดียว
หลังชนเก เกนอก
พี่โม่ลงไปเล่นหลังคู่กับนกแล้วก็เอา ออกมาเข้าคน
นกเอาพี่โฮลงมาเล่นเซนเตอร์คู่ได้ไหม เปลี่ยนพี่ช้างออกพักพี่ช้างบ้าง ให้โฮลงมาแล้วให้ไปเล่นขึ้นไปเล่นกลาง
เปลี่ยน17 17 17
ลมเล่นเลย
อะไรหลับตาแล้วไปดีดีโอ้ นั่งดูบอล
17สุวรรณภูมิครับ
เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว
เล่นไหนก็เล่น
เอาดิ
ลงเยอะก็เปลี่ยนช้าง เดี๋ยว
ซับ
นอกใส่เยอะไม่หน่อยครับเพราะว่ายืนแล้วมันดูยากลายเขาดูยาก
พี่เดินไปใส่
คือนั่งก็นั่งรวมกันไปเลยพี่แล้วก็ใส่เยอะให้หน่อยคือถ้าไม่ใส่ก็นั่งไม่ให้ยืนครับเพราะมันมองไม่ชัดลายเขาดูยากมากเลย ผมเข้าใจพี่แต่มันขวางไง
โจแทนใคร พี่แทนใคร15เนี่ย พี่เราเรียกมัน พี่เดินเลยพี่เดิน พี่เดินเลยครับ เอ้ย
มาเจอพอดีเลย บอย69
บอยบอย บอยมาได้เลยพี่
พี่บอยไป
พี่ครับจะสำรองรบกวนเอาเยี่ยมใส่
ตามเยี่ยมหน่อย
เล่นตาเก็บไว้ก่อน มา
ครับผม
หนึ่งทีหนึ่ง
เดี๋ยว
แตกกลางแตกกลางนิดเดียวกลาง
ปุ๊บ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 ดับปุ๊บ
วางหลังวางหลังที่ขวา
เฮ้ยแจ็ค
มาขวาว่าง ขวาว่าง
ไหนตัวไหน
จัดไป
ชาเบอร์ แล้วเบอร์อะไรเนี่ย
เราต้องรูโว
ชาเบอร์
ถึงไล่ถึงไล่ถึงไล่สุดไล่สุด
ชาเบอร์11
ไล่สุด ไล่ ไล่ให้เขาปล่อยบอล ไป ไป เอาไล่ดิไล่ ไล่สุด เอาเฮ้ย ลงไปทำไมอ่ะ
ไม่มีเอาได้การเจอเลย หลังผมอยู่หน้าบ้าน
20
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ลกง่าย
เฮ้ยดิ โอ้โหครับได้ มาจับมา ไปได้ไปพี่ไป
ไว้เย็นเอาไว้
เข้ามาผม จังหวะแรกพี่ไม่มีใครใจเย็น
เฮ้ย เดินหาเดินหาเดินหาดิเฮ้ย
พี่ เดี๋ยวพี่ ร้องลั่นเลย ไปไปไป ลักขึ้นลักขึ้น
ฝากเข้าไปเลยฝากเข้าไปเลย
ไล่เขาเร็ว
นิดเดียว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 
มาเดียว
กลางนี่
เดี๋ยว
เจ้า
สวยพี่พี่พี่มา สวยพี่ ไม่เป็นไร
เอาไล่
ไม่เปล่าไม่เปล่า
ไล่ดิ
ไม่เป็นไร เล่นเล่นเล่นยัง
ไปก่อนไปก่อน
แรงหน่อย
ลงอ่ะกลางอ่ะ
เอาจันเคียงสู้
ไป กล้าเล่นไป
เล่นเล่น
ตำแหน่งครับแม่งเลยไม่ได้
แจ็คแจ็คแจ็ค
แล้วก็ทิปบอกว่า
ไปไปไปเรียกชื่อเลย
เปลี่ยนตัวกรรมการเปลี่ยนตัว กรรมการเปลี่ยนตัว
ไกลตรงไกล
ไอ้พี่ชัดเล่นปีก เจ้าแข่งเจ้าแท่นชา
ใช่ใช่
ใกล้แล้วพี่
เล่นเล่นเยี่ยม ไว้
101 101นี่ใครพี่
ผมเปลี่ยนเนี่ยปุ่มเบอร์7
เคียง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 
มาออกมาเลยเรียกได้เรียกออกมาเลย
ไวแท้
ไวเหลือเกิน
เจ็บที่ไหนพี่
เจ็บ
เจ็บหน้า
เจ็บกลางเนี่ย รองเท้าเจ็บรองเท้าเจ็บ
เรียกได้ไหมพี่
เปลี่ยนโนไอแวบไปเปลี่ยนโน
เป็น
ผมลงพร้อมพี่แบ๊เนี่ยไปไล่ติด
ตรงไหนวะแบ็คเหรอ
ไปวิ่งให้พี่แบ๊ วิ่งให้พี่แบ๊เตะก่อน
พี่ต่อมาเนี่ย
ไม่ได้เรา
ผมไม่ได้เปลี่ยนนะขอออกเองนะขอออกเองนะ
พี่เรียกนะ เจ็บใช่ไหมพี่
ปุ่ม
ขึ้นตาแล้วด้วยตอนเนี้ย
โจพี่โลพี่โจรอดูความพี่โจคนเดียวเลยเนี่ย เป็นเซนเตอร์นะ แรกเป็นเซนเตอร์เลย
เป็นยังไงพี่เป็นยังไง
ฮะ ฟอร์มสุดยอด
พงขยับดิพง ไม่ขยับไม่ได้บอลเลยดิ
ไปจับไปแล้ว ไปไปไป ไป
ช้าช้าตัวเลยช้า
ช้าช้าช้า ช้าออกหลังเลยออกหลังเลย
ช้าหลังเลย มา
ไปเลยไปเข้าที่เลยเข้าไปในผมเข้าไปในเลยจ๊อบ
ไปนู่นเลยไปเข้าเขตนู่นเลยเปลี่ยนตัวแล้ว
ใช้กันด้วยใช้ด้วย ตาจอกลงตาจอกลงจอกลง
เบิ้มเบิ้มเบิ้ม พี่เบอร์7ครับ พี่เบอร์7 ได้ยิน พี่เรียกเองเรียกเอง
ปุ๊บ